เคสวัสดีค่ะ โปรโมชั่นดีๆ พร้อมเสิร์ฟอีกแล้วนะคะ รถสวยด้วยนะคะ สดได้ผ่อนได้ด้วยค่ะ มองหารถไปใช้อยู่เงื่อนไขดีๆ แบบนี้มีมาฝากกันแล้วนะคะ รถยนต์นิสสันอเมร่าค่ะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ รถสวยๆ เครื่องดีเกียร์ดี เกียร์ออโต้นะคะ ประหยัดทุกการเดินทางค่ะทุกท่านใช้งานได้สบายค่ะ ภายนอกก็ดูงดงามล้อแม็กก็สวยนะคะ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ ประหยัดน้ำมันไม่เคยแก๊สนะคะ ไม่เคยชนหนักค่ะ ราคาตัดสดนะคะ หนึ่งแสนห้าพัน บาท หรือต้องการที่จะผ่อนต้องการที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีวางดาว หนึ่งหมื่น บาท และผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ สองพัน กว่าบาท ห้า ปีนะคะ รถอยู่ในตัวเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ สามารถทักไปคุยสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกันได้เลย แต่อย่างไรไม่ว่าจะสดหรือผ่อนไปดูรถก่อนนะคะ ไปดูตัวจริงก่อนค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ